สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพามาชมบรรยากาศห้องตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลกันนะคะ โดยห้องตรวจจะมีการแยกโซนเฉพาะจากผู้มารับบริการทั่วไป ภายในห้องนะคะจะจัดโซนให้มีความส่วนตัวและมีความสะดวกสบาย อีกทั้งยังมีมุมเครื่องดื่มบริการอาหารว่างและมุมหนังสือบริการลูกค้าในระหว่างที่รอรับการตรวจ ต่อไปนี้นะคะ แอดมินจะมาอธิบายวิธีการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าตรวจสุขภาพสั้นๆ ห้า ข้อว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง นะคะ ควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมง สอง งดอาหารและเครื่องดื่มอย่างน้อย แปดถึงสิบ ชั่วโมงก่อนเข้ารับการตรวจ และควรงดดื่มแอลกอฮอล์อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนตรวจสุขภาพ เนื่องจากยาและแอลกอฮอล์อาจจะมีผลต่อการตรวจบางอย่างได้ สาม ควรสวมเสื้อผ้าที่สะดวกต่อการเจาะเลือดบริเวณข้อพับแขนและสะดวกต่อเอ็กซเรย์ร่างกาย สี่ สำหรับสุภาพสตรีนะคะ ควรตรวจหลังหมดประจำเดือน เจ็ด วัน หากมีประจำเดือน ควรแจ้งแพทย์หรือเจ้าหน้าที่ อาจมีผลการแปลผลต่อการตรวจได้ ห้า กรณีสงสัยว่าตั้งครรภ์ โปรดแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบเพื่องดตรวจเอ็กซเรย์ ลูกค้าสามารถเข้ารับบริการตรวจสุขภาพได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แผนกตรวจสุขภาพ โรงพยาบาลสิโรรสยะลานะคะ โทร ศูนย์ เจ็ด สาม สอง สอง สาม หก ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หนึ่งศูนย์แปด ค่ะ